ต่อไปข้อที่สอง เดี๋ยวผมขอกราบถามหลวงพ่อนะครับ จริงหรือไม่นะครับ ยุคที่คนเสื่อมศีลธรรม ยุคที่คนไม่เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
แล้วจะมีผู้มีบุญที่มาเกิดในยุคนั้นๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพระฆราวาสหรือเป็นใน ชีพราหมณ์อุบาสกอุบาสิกา หรือเด็กน้อยหรืออะไรที่เพิ่งมาเกิดไม่นาน
อืม
แล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีญาณวิเศษญาณสัมผัส มีอภิญญาบารมี
อืม
แล้วเขาก็จะมาเปิดตัวเพื่อจะจรรโลงพระพุทธศาสนา หรือนำสิ่งที่อยู่ในที่ลับออกมาเปิดเผยในที่แจ้ง
อืม
หรือนำสิ่งที่คนไม่รู้ไม่เห็น อย่างยุคนี้ก็มีนะครับ เยอะนะครับยิ่งยุคโควิดเนี่ย
อืมอืม อืม
เหมือนผมเห็นหลายคน ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์น่าทึ่งนะ
อ่า
จริงหรือเปล่าครับที่พอถึงยุคเสื่อมมากๆแล้วพวกเขาจะมาเพื่อกู้โลกพระศาสนาครับผม
อืม คือถ้าพูดตามประวัติศาสตร์ในพุทธศาสนาแล้ว
ครับ
ยุคใดสมัยใดที่พุทธศาสนาเสื่อม
ครับ
หรือยุคใดที่ศาสนาถูก มารในนอกศาสนาเข้ามาเบียดเบียน ก็จะต้องรอ กาลและเวลาของผู้ที่มีบุญมาแก้ไขเช่นกัน
ครับ
เหมือนอย่างอดีตอะพญามิลินทปัญหาเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญหามากแล้วก็เที่ยว ล้มล้างวาทะของลัทธิต่างๆตอบท่านไม่ได้เลย
อืม
แม้กระทั่งในพุทธศาสนายังตอบไม่ได้
อืม
ตอบไม่ได้พระสงฆ์บอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงกาลเวลา ต้องรอพระนาคเสนขณะนี้ กำลัง เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์
ครับ
ลงมาเกิดเป็นสามเณรนาคเสนสามเณร
อืม
มาคอยตอบปัญหาเขาแต่ยังไม่ถึงเวลา
ครับ
นี่ก็คือการอาศัยกาลเวลาในการแก้ปัญหาในพุทธศาสนา
อืม
มีมานานแล้ว พอเมื่อนาคเสนมาบวชเป็นสามเณร เรียนพระไตรปิฎกจนสุดท้ายเจอกับพญามิลิน
ครับ
ก็แก้ปัญหาพญามิลินจนจบสายสุดท้ายพญามิลินก็กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ
อืม
แล้วก็ศรัทธาตั้งมั่นอยู่ในพุทธศาสนาได้นี่คือการรอเวลาเช่นกัน
อืม
แต่ในยุคในปัจจุบันเนี่ยด้วยโลกมันทันสมัย
ครับ
เกจิคณาจารย์ก็เกิดขึ้นเยอะผู้นำจิตวิญญาณก็เกิดขึ้นเยอะ
ครับ
ล้วนแต่มาในภาวะของ เหตุการณ์บ้านเมืองที่มันแตกต่างกัน
อืม
บอกว่าพระศรีอานเกิดขึ้นแล้วมั่ง อะไรเกิดขึ้นแล้วมั่งอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ก็ขอให้ญาติโยมที่ได้รับฟังรับรู้ก็ใช้จิตพิจารณาญาณพิจารณาดูแล้วกัน ว่าเราควรที่จะเชื่ออะไร แต่ปัจจุบันนี้ดูในสามเณรผู้มี อายุแค่5 ขวบเองแต่สวดปาฏิโมกข์ได้ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์
เก่งมาก ครับ
ก็เหมือนกับเด็กอัจฉริยะที่อายุแค่10 ขวบก็จบปริญญาจบอะไรจน
อืม
รู้รอบโลกเนี่ยนี่คือบุพเพกตบุญญาตา
อืม
เป็นผู้ที่ทำบุญไว้ในชาติปางก่อนเกิดมาในชาติปางนี้ผลบุญจากการที่เขากระทำและสะสมมาจากหลายภพหลายภูมิก็ส่งผลให้จิตวิญญาณเขาอยากรู้เกิดขึ้นเอง
ครับ อืม
โดยที่ไม่ต้องไปเรียนรู้หรือไม่ต้องท่องอะไร บางคนก็อ่านหนังสือออกได้บางคนก็ร้องเพลงได้เพราะบางคนก็ เล่นดนตรีอะไรได้เลยก็แปลกอัศจรรย์อันนี้คือผลเก่าบุญเก่านะโยมนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น มันเป็นไปได้ เนี่ยอันนี้คือที่อาตมาเล่าให้ฟังเรื่องนาคเสนกับพญามิลินทปัญหานี่แหละ
ครับ
ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ต้องอาศัยกาลเวลา
อืม
เหมือนทุกอย่างก็ต้องมีคู่ปรับกัน อย่างพระอุปคุตเนี่ย พระมหาเถระบางองค์ก็บอกว่า พญาวัสวัตตีมารเนี่ยเป็นผู้มีฤทธิ์มาก และปูนผู้ที่ขัดขวางงานแห่งพุทธศาสนามานานเหลือเกิน
อืม
และพระทั่วไปไม่มีกรรมสัมพันธ์กันก็จะไป ใช้ฤทธิ์ใช้อะไรห้าม พญาวัสวัตตีมารก็ไม่ได้
ครับ
ก็ต้องรอพระอุปคุตมหาเถระนั่นแหละมาทรมานตนเพราะอะไรเพราะเป็นคู่ปรับกัน
อืม อืม
พอพญา วัสวัตตีมารเจอพระอุปคุตก็ทรมานด้วยการ เอาหมาเน่าห้อยคอด้วยทำอะไรด้วยจนคลายทิฏฐิมานะ
อืม อืม
สุดท้ายก็ศรัทธาตั้งมั่น
ครับ
เนี่ยแหละนี่คือการแก้ปัญหาด้วยการต้องอาศัยกาลเวลา
อืม
เพราะต่างคนต่างมีภพภูมิที่แตกต่างกัน
ครับ
มีจิตวิญญาณที่สัมพันธ์ที่แตกต่างกัน เป็นศัตรูกันเป็นคู่ปรับกันเป็นคู่ครูบาอาจารย์ ที่ต้องคอยเวลามาอุปถัมภ์ค้ำจุนซึ่งกันและกันเป็นไปได้ทุกเหตุการณ์นะโยมนะ
ครับ
อาตมาขอ อนุโมทนาแล้วก็ขอตอบตรงนี้
สาธุ ครับ